Å legge hånd på noen หมายถึงการกระทำความรุนแรงกับบุคคลอื่น ในรูปนี้จะเป็นคุณครูกำลังทำท่าตีนักเรียนนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Det er forbudt for lærere å legge hånd på elevene i Norge. Det er forbudt for lærere å legge hånd på elevene i Norge. คำว่า forbudt หมายถึงห้าม lærere หมายถึงครูทั้งหลาย และ elevene หมายถึงนักเรียนทั้งหลาย ความหมายของประโยคนี้ก็คือ ห้ามไม่ให้ครูทำร้ายหรือแตะต้องนักเรียนในนอร์เวย์นั่นเองค่ะ และติ๊กมีคำถามนะคะ นั่นก็คือคำที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นคำประเภทไหนในภาษานอร์เวย์ และแปลเป็นไทยว่าอย่างไร ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะคะ มาเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ